สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรามาเจอร้านอาหารอยู่ข้างทางนะฮะ ก่อนไปอำเภอลำดวนนะครับนี่ ร้านอาหาร ก๋วยเตี๋ยวจรุงเสรเออ ชื่อดีมากเดี๋ยวลงไปก่อนดิมันมีก๋วยเตี๋ยวจรุงเสรจริงหรือเปล่า นี่ก๋วยเตี๋ยวจรุงเสรเอ๊ะ ชื่อ ก๋วยเตี๋ยวจรุงเสรแล้วมีอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูสิจรุงเสรตรงไหนโอ้บรรยากาศ นี่ฮะเดี๋ยวผมจอดก่อนนะครับดูว่ามีก๋วยเตี๋ยวจรุงเสรคืออะไร ก๋วยเตี๋ยวจรุงเสร เออ แปลกดีคุณผู้ชม ดูสิมีอะไร เมื่อสักครู่นี้เรา มาจากนู่นนะฮะ จาก แสดงพันธุ์ เฮ้ก๋วยเตี๋ยวจรุงเสรเนี่ยดูก่อนสิ นี่มาเจอใครโอ้สวัสดีครับคุณคุณแท้ ใครมาทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ไม่รอแท้วันนี้อืมเออไม่สบายเลย
เอ๊ะ
นี่เราเราจะภาพนี้เลยนะ
เจ้าภาพนะเจ้ารูป นี่แน่นอนแท้ปะ
อืม
โอ้ดูทีมงานกำลัง
แซ่บ
เออจะไงนะ
ทำอะไรกันอยู่นี่ โอ้แน่นอนแล้ววะ
กินมากินได้ไหมยัง อืม กินได้ไหมยัง
ทำไมจะกินอะไรเหรอ โอ้แน่นอนแท้วะ
ช้อนเอาช้อนสั้นนะเอาช้อนสั้น
อ๋อเขามีอาหารข้าวด้วยเหรอ โอ้แน่นอนแต่ว่ะ โอ้ดูบรรยากาศนะจรุงเสร เออจรุงเสร นี่คือถนน สุรินทร์ลำดวนนะครับคุณผู้ชมครับถนนสุรินทร์ลำดวนนะฮะ นี่ฮะก่อนถึงปั๊มพีที ทางไปอำเภอลำดวนถึงปั๊มพีทีนะฮะออกจากตำบลสำโรงมานิดเดียวนะครับ นะฮะมาเจอ ร้านข้างทาง ติดกับร้านข้างทางนะก๋วยเตี๋ยว ไก่ย่างข้าวเหนียวก๋วยเตี๋ยวจรุงเสรจรุงเสร เออ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ฮะ เออ มันมีเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย
มีเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ตามสั่งค่ะพี่ แล้วก็ไก่ย่าง
เอา
ไก่ย่างก็ย่างตามฤดูฝนเลยพี่ฝนตกก็ไม่ได้ย่างเลย
เอาก๋วยเตี๋ยวหน่อยที่หนึ่งดังนั้น
ค่ะเอาเป็นเส้นอะไรดีคะ
เส้นเล็กครับ
เส้นเล็กน้ำตกหรือน้ำใสดีคะพี่
ครับ เอาน้ำตกครับอันนี้เปิดมานานได้ยัง
เปิดมาได้แปดเดือนแล้วค่ะพี่
โอ้แปดเดือนแล้ว
ค่ะ
ร้านนี้อร่อย
อืมนี่ฮะนี่ฮะอ้าวโอเคครับผม
ค่ะพี่
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวจรุงเสนะฮะเนี่ย นี่ บรรยากาศครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศนะ ติดกับถนนใหญ่เลย นะครับเนี่ย ไปอำเภอลำดวนก็ไปทางนี้นะครับมาจากเมืองก็ไปทางนี้นะครับ เนี่ยฮะ อ่ะ ดูบรรยากาศซะด้วยนี่คุณผู้ชมบรรยากาศน่านั่งฮะ นี่โอ้โหสุดยอดมาก นี่ฮะก๋วยเตี๋ยวจรุงเสร เออธรรมดาที่ไหน นี่ นี่ดูดูดูมือบองดาวรีกิเทอมุอะ เอ้ย ไปไหน ไปไหน
กินเจ้า
เออ
กินเจ้ายอยยอยยอย ไปมาก
จริงบ่
หิวด้วยแหละ
อืม นี่คือก๋วยเตี๋ยวจรุงเสรนะครับเอามาเสิร์ฟแล้วนะครับผมสั่งไปแล้วเนี่ยดูหน้าตานะครับ โอ้นะครับใช้ได้เลยนะครับ เปิดมาแล้วแปดเดือนนะครับติดกับถนนใหญ่เลยถนนสุรินทร์ ลำดวนนะครับถนนสุรินทร์ลำดวนเนาะ นะครับก็เป็นบรรยากาศที่เรียกว่าติดกับทุ่งนาเนี่ยโอ้สวยงามฮะ นั่งทานก๋วยเตี๋ยวไปด้วยก็ดูทุ่งนาแล้วก็รถ ผ่านทางตรงนั้นนะครับบรรยากาศน่านั่งมากเลยฮะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ เรียกว่าน่าท่องเที่ยวเลยทีเดียวนะครับ มาดูก๋วยเตี๋ยว นี่ฮะก๋วยเตี๋ยวจรุงเสรนะก๋วยเตี๋ยวจรุงเสร เออนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ นะครับ อืม อืม